สวัสดีครับผมวันที่ 18 แล้วมั้งนะจำไม่ได้แหละ <laughs> คือมันหลายวันมากจนแบบเบลอหมดแล้วเนี่ยนะครับวันนี้ครับผมเป็นวันอาทิตย์เนาะก็ไม่ได้ไปไหนครับสำหรับแอตโตก็คืออยู่บ้านนะครับอยู่บ้านแหละช่วงนี้ก็อยู่บ้านยาวๆเลยพอจะ มันเป็นวันที่ 12 จริงๆถ้าสมมุติว่าเป็นวันธรรมดาเนี่ยก็คือพรุ่งนี้สงกรานต์แล้วอะก็คือเขาก็อะไรเตรียมตัวไปเล่นสงกรานต์อะไรกันแต่ปีนี้ก็ไม่มีเนาะนะครับนะเราก็มาทำคลิปเหมือนเดิมครับคือวันนี้มีคิวอย่างเดียวที่ทำคือ อัด คลิปนะครับช่วงใหม่ของ Vanguard ไม่ช่วงใหม่สิช่วงที่เราทำอยู่แล้วของ Vanguard แล้วกันนะครับอัดคลิปใหม่นะครับซึ่งตอนนี้เรากำลังเตรียมอยู่นะครับผมนี่อ่ะให้ดูคร่าวๆอันนี้คือสิ่งที่กำลังเตรียมอยู่นะครับแต่ไม่บอกหรอกอะไรนะครับนะใช้นี่อัดนะครับโดยโปรแกรมอะครับที่แอตโตเอาไว้อัดหน้าจอเนี่ย จะเป็นในส่วนของ OBS นะครับ OBS เนี่ยมันเอาไว้ live stream ได้ด้วยนะจริงๆมันอัดหน้าจอได้ด้วยไมค์ที่ใช้ก็เป็นตัว Boya แต่ไม่ใช่ตัวที่เรารีวิวไปเนาะ BYMM1 ไม่ใช่ตัวนั้นนะมันไม่ติดหัวกล้องติดอยู่ตอนนี้แหละ เราจะใช้ไมค์สายที่เป็นลาวาเลียนะครับมาอัดนะครับซึ่งมันใส่ถ่านมันทำให้การแบบเหมือนมันมีแรงดันไฟนิดนึงทำให้การใช้งานกับคอมพิวเตอร์ดีกว่านะครับดีกว่าตัวที่มันไม่มีไฟเลยไม่มีไฟเลี้ยงเลยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราค่อย process ทีหลังเอานะครับจากโปรแกรม Premiere Pro หรืออะไรก็ตามนะครับ Vegas หรือ Premiere Pro ก็แล้วแต่นะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะทยอยทำนะครับนะแต่อันนี้ก็ เตรียม ที่จะลังจะอัดนะครับเสียงอัดเป็นคลิปเสียงเอาไว้นะครับนะซึ่งคลิปนี้ ไม่ยาวมากเนาะแล้วก็เป็นคลิปหนึ่งที่น้องๆอยากรอดูครับซึ่งมันไม่ใช่ของภาคนี้หรอกนะพูดขนาดนี้ก็น่าจะรู้กันแล้วเนาะเป็นภาคไหน นะครับก็ในวันนี้ ตัวคลิปของเราอ่ะก็ on air วันนี้เราลงคลิปรีวิวที่เป็นรีวิวอื่นบ้างของในช่วง TRAP Channel เนาะ EP ของเราก็จริงๆไม่ได้เขียนคำว่า EP แล้วแหละเขียนว่า TRAP Channel เลยแล้วก็เป็นรีวิวเลยนะครับซึ่งเราก็เพิ่งรีวิวไมค์ตัว Boya นี้กันไปนะครับจริงๆมีรีวิวอย่างอื่นด้วยครับนะก็รอติดตามได้แล้วกันนะครับเราคนที่สนใจแล้วก็ช่วงใหม่ขอบคุณมากครับที่ชอบนะเห็นคอมเมนต์แล้วแหละเห็นคอมเมนต์ของน้องๆแล้วก็ใครที่สนใจรอติดตาม อีกสักพักหนึ่งนะครับนะจริงๆมันมาทุกวันเสาร์นี่แหละมันมีอย่างที่บอกไปมันมีไม่เกิน8ตอนหรอกนะครับนะก็พยายามจะทำให้มันรวบรัดที่สุด มีเนื้อหาที่ครบที่รวบรัดที่สุดนะครับถ้าอยากรู้เพิ่มเติมเข้าไปถามใน เพจ TRAP Channel Official ได้นะครับนะก็เดี๋ยวคุยกันในนั้นได้หรืออยากให้เราทำเรื่องอะไรที่แบบว่าเอ้ยมันต้องเรียนรู้เยอะๆหรือมันต้องเล่าอย่างเงี้ยเราก็อาจจะมีคลิปให้ดูแต่ก็น่าจะ fix ไว้แล้วแหละว่าทุกวันเสาร์อย่างเงี้ยน่าจะเป็นคลิปที่สอนอะไรทักอย่างหนึ่งให้กับน้องๆนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีนึงนะครับแต่อันนี้คือเป็นโปรเจกต์สั้นๆที่เราทำขึ้นมาก่อนนะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะในช่วงนี้คือซึ่งก็ สภาพ ว่าบ้านเมืองอะไรช่วงนี้ก็โอเคขึ้นครับผู้ติดเชื้อน้อยลงหรืออะไรอย่างนี้ก็โอเคขึ้นนะแต่ก็มีคนเพี้ยนๆบ้างนะครับตามภาษาอากาศมันร้อนประเทศไทยนะครับนะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับซึ่งช่วงนี้ก็ ใครที่ อดใจนิดนึงนะครับถ้าอาการมันยังดีขึ้นขนาดนี้นะถ้าปลายเมษาปุ๊บถ้าทุกอย่างมันโอเคนะ มันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมพอทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมปุ๊บก็สามารถไปเล่นการ์ดกับเพื่อนๆได้แล้วทีนี้ก็สบายกันนะครับกลับมาเป็นเหมือนเดิมก็โอเคเนาะโอเคก็ซึ่งวันนี้ ไม่ได้มีอะไรมากครับมีแค่นี้จริงๆนะครับแล้วเราก็ขอโทษที่ไม่ได้มี การคุยกับน้องๆเยอะมากๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้ ปรับเวลานอนมาอยู่ในช่วงเกือบเช้าตี 5 6 โมงแล้วแล้วก็ตื่นมาทีวันนี้มันก็คือวันเสาร์แล้วบ้านมันก็วุ่นวายไอ้วันอาทิตย์แล้วบ้านมันก็วุ่นวายด้วยแล้วก็เลยทำนู่นทำนี่ทำนั่นไป ซึ่งมันก็มีแต่พอมันดึกแล้วเงี้ยเราก็ตัดคลิปเดย์เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพยายาม หาอะไรทำซึ่งตอนนี้ก็ อย่างที่เห็นครับเราก็จัดของจัดอะไรไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยตรงเนี้ยอ่ะเดี๋ยวหลบให้ดูปุ๊บ พวกกล่องพวกอะไรเราจัดไปละก็ มันก็เหลือของไอแอดตอมเนี่ยที่กองเนี่ยก็ยังไม่จัดเดี๋ยวรอมันมาจัดเอง นะครับเดี๋ยวหมดโลกอะไรมันก็โผล่มาเองแหละนะครับนะก็ตอนนี้ก็จัดของครับเพื่อให้มันมีที่วางของแค่นั้นเองนะแล้วก็ แอบ spoil ช่วงตัวเองอีกแล้วนะครับแอบ spoil ช่วงตัวเองอีกแล้ว แอตโตมีแผนทำช่วงใหม่อยู่ในหัวอยู่ตอนนี้ กำลังจะคลอด เร็วสุดอาทิตย์นี้ช้าสุดอาทิตย์เร็วสุดอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยจะลงคลิปเลย ช้าสุดคืออาทิตย์หน้าแต่ไม่บอกหรอกว่าอะไรเดี๋ยวคนอื่นมันก๊อปปู นะแต่ว่ามีช่วงใหม่เกี่ยวกับแวนเดี๋ยวหาว่าไม่เกี่ยวกับการ์ดอีกช่วงใหม่เกี่ยวกับแวนเป็นช่วงที่ เอามาคุยกันสนุกสนุกนะครับนะแต่เราไม่บอกหรอกนะครับเดี๋ยวเราจะทำให้ทุกคนได้ดูแน่นอนนะแต่รอนิดนึงนะครับรอนิดนึงเพราะช่วงนี้ก็อย่างที่บอกครับคือมันมีงานคลิปให้ลงเยอะแยะไปหมด นะครับก็ฝากทุกคลิปเหมือนเดิมนะครับโอเคประมาณนี้กัน5นาทีละไม่อยากให้กันยาวไปสำหรับคลิป day นะครับถ้าชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเข้ามาคลิปใหม่ของเราแล้วก็ฝากแฟนเพจ Vanguard Fight Thailand นะครับ TRAP Channel Official TRAP Channel ลงตอนนี้ลง เกี่ยวกับ เกม Fire Emblem Hero Fire Emblem Hero ในส่วนของอีเวนต์ต่างๆอยู่เดี๋ยวแอตโตจะทยอยลงให้เรื่อยๆนะจ๊ะ ก็ใครที่สนใจเกมนี้ลองไปโหลดมาเล่นได้มันสนุกดีนะครับแล้วก็แอตโตเล่นมา3ปีละเล่นมาเรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะจ๊ะ ก็ ไปแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในส่วนของ วันพรุ่งนี้นะครับนะวันพรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นคิวของการตัดต่อบ้างนะครับแต่เราจะทำสลับกันไปอัดบ้างตัดบ้างอัดบ้างตัดบ้างอย่างนี้เรื่อยๆนะครับแล้วก็พรุ่งนี้อาจจะเป็นตัดต่อกับสคริปต์นะครับสคริปต์ที่เราบอกนั่นแหละช่วงใหม่แต่ไม่บอกหรอกเดี๋ยวมันก๊อปกูนะครับนะโอเคไว้เจอกันครับผมวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ